สวัสดีครับเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับ พามาชมลูกน้องนะครับยกข้าวขึ้นรถนะครับเห็นไหมนะครับ ลูกน้องขาประจำนะครับผมเนาะ เห็นไหม แข็งแรงมากเลยนะ อีกเด้อนี่
เดี๋ยว
กำลังจัดเรียงนะครับ จัดเรียงอยู่นะครับ ยกขึ้นรถ <laughs> ขาประจำรถนะครับ แข็งแรงจริงๆนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ตื่นแต่เช้ามาวิ่งมานอนที่เปลอยู่บ้าน <laughs> กินกาแฟด้วยนะ <laughs> บอสตัวนั้นบ่แม่น นะครับ แข็งแรงจริงๆ ลูกน้องขาประจำรถ
โอ้ย
คลิปนี้นะครับก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ไป
<laughs> สวัสดีครับ